สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Mystic Zodiac Whisper กระซิบจากดวงดาว วันนี้เรามาพูดถึงชาวราศีสิงห์ คนที่เกิดระหว่าง 17 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน พูดเลยว่า ช่วง 7 วันนี้ ดาวส่งสัญญาณมาชัดเจนว่า สิงห์จะได้ยืนเด่นอยู่ท่ามกลางคนอื่น เรื่องงานกับเงินนี่มาแรงสุดๆ เริ่มจากเรื่องงานก่อนนะครับ บอกตรงๆเลยว่า นี่คือช่วงเวลาที่หลายคนจะได้โชว์ความเป็นผู้นำ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม คุณอาจถูกวางตัวให้ดูแลโปรเจกต์ รับผิดชอบงานใหญ่ หรือแม้แต่ต้องตัดสินใจแทนใครบางคนแบบไม่ทันตั้งตัว บางครั้งคุณอาจรู้สึกว่าทำไมทุกอย่างต้องมากองอยู่ที่ฉัน แต่เชื่อเถอะครับว่า ดาวกำลังบอกว่า นี่คือเวทีที่ทำให้คนอื่นเห็นศักยภาพของคุณจริงๆ ใครที่ทำงานสายบริหาร การตลาด การแสดงออก หรืออาชีพที่ต้องเจอคนเยอะๆ บอกเลยว่านี่คือจังหวะทอง ถ้าคุณเดินเกมให้ดี ผลงานจะพุ่งแรงจนคนรอบข้างยอมรับ การเงินของสิงห์ ดาวชี้ไปที่เงินหมุนเวียนดีขึ้นนะครับ มีเกณฑ์ได้เงินจากผลงาน ความสำเร็จ หรือแม้แต่การขายสิ่งที่ติดค้างมานาน แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีรายจ่าย บอกเลยว่ามีแน่นอน โดยเฉพาะรายจ่ายเพื่อภาพลักษณ์ หรือสิ่งที่เกี่ยวกับหน้าที่การงาน เช่น ค่าเสื้อผ้า การเดินทาง หรือค่าใช้จ่ายที่ทำให้คุณดูดีขึ้นในสายตาคนอื่น ดาวยังส่งสัญญาณว่ามีเกณฑ์ได้ลาภเล็กๆ น้อยๆ จากผู้ใหญ่หรือคนที่นับถือคุณ เป็นเงินที่อาจมาในรูปของโบนัสย่อยๆ หรือการช่วยเหลือที่คุณไม่คาดคิดครับ สุขภาพของสิงห์ต้องบอกว่า ดาวชี้ไปที่ความเหนื่อยสะสมมากกว่าความเจ็บป่วยใหญ่ บางคนอาจรู้สึกว่าใช้พลังงานเยอะ เหนื่อยง่าย หรือพักไม่พอ ถ้าอยากให้ร่างกายสมดุล ต้องพยายามจัดเวลานอนให้เป็นกิจวัตรหน่อยครับ ไม่งั้นพอเหนื่อยเกินไปจะส่งผลต่ออารมณ์และการตัดสินใจด้วย เรื่องความรักของสิงห์ไม่ใช่ประเด็นหลัก แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเลย คนโสดอาจได้เจอคนที่สนใจคุณ เพราะความสามารถ หรือเพราะคุณดูโดดเด่นกว่าปกติในช่วงนี้ ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์ค่อนข้างนิ่ง บางคู่มีเรื่องให้ปรึกษาเกี่ยวกับอนาคต หรือการเงินร่วมกัน ถึงแม้จะไม่หวือหวา แต่ก็เป็นสัญญาณของความจริงจังครับ สรุปภาพรวมของชาวราศีสิงห์ใน 7 วันนี้ นี่คือสัปดาห์ที่คุณจะได้ยืนเด่น ได้พิสูจน์ตัวเองในเรื่องงาน การเงินหมุนเวียนดี แต่ก็มีรายจ่ายเพื่อภาพลักษณ์ สุขภาพอย่าหักโหม และความรักยังไปได้เรื่อยๆครับ กระซิบจากดวงดาว นี่คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ ระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 สิงหาคม 2568 อย่าลืมกดติดตาม Mystic Zodiac Whisper กระซิบจากดวงดาวไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคำทำนายครั้งต่อไป